สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคุณแม่ๆนะคะ วันนี้ตามแล้วก็น้องดีน่าเอาคลิปวิดีโอพัฒนาการของลูกน้อยวัยห้าเดือนมาฝากนะคะ มาดูกันนะคะว่าน้องดีน่าเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะลูกน้อยของเรานะคะกำลังหัดนั่งแล้วก็หัดที่จะพลิกตัวนะคะ น้องดีน่าก็จะ เอ่อ เริ่มที่จะเขาเรียกอะไรนะคะ เริ่มที่จะเอามือนะคะมาชันที่พื้นได้แล้วเวลาที่เขาจะนั่งนะคะ จับเขาก็จะจับเท้าของเขานะ แล้วก็เขาค่อยๆที่จะพลิกตัวแล้วค่ะ บางครั้งก็ต้องยังต้องช่วยอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ลูกน้อยของเราสามารถจับสิ่งของได้ทั้งสองมือแล้วค่ะ น้องดีน่านะคะ ก็จับของเล่นนะคะ ได้ทั้งสองมือแล้ว แล้วก็พยายามที่จะเอาเข้าปากด้วยค่ะ พยายามที่จะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะ ก็ต้องเฝ้าดูแล้วก็จับออกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำเสียงกรี๊ดได้แล้วนะคะ กรี๊ดกราดเป็นแล้วนะคะ แล้วก็หัวเราะเป็นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่แบบ เอ่อ เอาอะไรออกจากมือนี่ก็จะกรี๊ดนะคะ กรี๊ดร้องไห้เป็นแล้วนะคะ แล้วก็กรี๊ดกราดดีใจนะคะ ช่วงนี้น้องดีน่านะคะ เวลาเขาสามารถจับของเล่นแล้วก็เขาจะทำหล่นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมองสิ่งของที่หล่น เขาก็จะรู้แล้วว่าสิ่งของกับมือเขาเนี่ยมันคนละส่วนกันนะคะ เขาก็จะจับมาแล้วก็ปล่อยให้ตกบนพื้น แล้วเขาก็จะจับมาแล้วก็ปล่อยให้ตกบนพื้น เขาก็จะไม่มองที่มือเขาแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็จะจะมองตามสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้นนะคะ
Crawling now. Hooray!
เดี๋ยวนี้ตื่นมานะคะ จะไม่อยู่เฉยๆแล้วนะคะ น้องดีน่าจะพลังเยอะมากเลยค่ะ จะชวนคุยจะตื่นจะปลุกคุณแม่นะคะ ทำเสียงเจี๊ยวจ้าว เพื่อที่จะให้พาออกจากห้องนอนค่ะ จะหัวเราะกรี๊ดกราดแล้วก็จะชวนออกข้างนอกนะคะ น้องดีน่านะคะ เขาจะชอบอากาศข้างนอกค่ะ เวลาลมเย็นๆอย่างเงี้ย เขาก็จะชวนออกข้างนอกนะ เวลาที่วันไหนที่อยู่บ้านถ้าไม่ได้ออกนะ เขาจะอุดอู้นะ เขาก็จะงี่เง่า เขาก็จะงอแงนะคะ ลองสังเกตมาแล้ว หลังจากสามเดือนกว่าตามก็พาเขาออกทุกวันค่ะ พาเขาออกเดินเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ทุกวันค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องดีน่าเป็นหวัดนะคะ เมื่อ เอ่อ เดือนที่แล้วนะคะ น้องดีน่าเป็นหวัด ก็เป็นประมาณสิบวันค่ะ มีน้ำมูก มีหวัดไอนิดหน่อยแล้ว สิบวันก็หายดีค่ะ แต่ไม่ได้มีไข้นะ ตามว่าอากาศบริสุทธิ์นี่ก็ ก็ดีนะคะ ดีสำหรับเขา ทำให้เขาแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะตื่นเต้นแล้วก็ให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมองทุกอย่างชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ เห็นสีสันทุกอย่าง ในส่วนของอาหารนะคะ ตอนนี้น้องดีน่าก็ กินอาหารเด็กอ่อนนะคะ มันจะมี ขายแบบสำเร็จนะคะ สำหรับ เด็กอ่อนตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าตามก็ให้ กินข้าวบดค่ะ ผสมนมนะคะ หรือว่าบางวันก็เป็นวิตาบิกผสมนมค่ะ แล้วก็มีน้ำส้มนะคะ ให้เขา รู้รสผลไม้ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ อีกมื้อหนึ่งตามก็จะป้อนที่แบบเป็นรสของผลไม้นะคะ เป็นมะม่วง เป็นลูกพรุน ลูกแพร หรือว่าแอปเปิ้ล หรือว่ากล้วยนะคะ เขาก็จะ ได้ลิ้มรสผลไม้นะคะ
อืมอร่อยไหมคะ
แล้วก็ถูกใจน้องดีน่ามากเลยค่ะ
คะอาหารเช้าของหนูค่ะ
กินเก่งค่ะ กินได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าคนแปลกหน้ามาอุ้มนะคะ น้องดีน่าก็จะกรี๊ดร้องลั่นเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
คือจะไม่ยอมให้อุ้มนะคะ
ยำยำ
ช่วงนี้จะติดคุณแม่มากเลยค่ะ
ยำยำ
แล้วก็จะติดเต้าด้วยค่ะ
ยำยำ
จะดื่มนมดูดนมคุณแม่อย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าให้ขวดนะคะก็จะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ยอมกินจนกว่าแบบจะหิวมากๆเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
ตอนนี้ก็เล่นค่ะ เล่นขวดนม ช่วงนี้นะคะ น้องดีน่าเขาก็จะ ชอบบาสมากเลยค่ะ ชอบเล่นน้ำนะคะ ประมาณ ทุ่มไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะ เราก็จะบาสกันนะคะ เขาก็จะกรี๊ดกราดค่ะ ถ้าถึงเวลาที่จะต้องเล่นน้ำบาสอาบน้ำทำความสะอาด แล้วก็ไม่เกินสามทุ่มนะคะ ก็จะได้เวลา bedtime story ค่ะ เขาก็จะชอบมากเลยค่ะ ให้อ่านหนังสือ ให้อ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พัฒนาการของลูกน้อยวัยห้าเดือนนะ ตามฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย